สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดพักผ่อนเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะ หลายท่านที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะค่ะกะเดินทางพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางมาเยี่ยมครอบครัวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดมินกะมีสูตรหลัก หน่วยมาฝากมาตอนท่านผู้ชมค่ะก็เป็นคลิปสรุปแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยใส่กันเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเบิ่งหลักหน่วยก่อนเนาะค่ะ ที่แอดมินสรุปมาเนาะค่ะ เก้าสูตรไหมค่ะท่านผู้ชมชนเด่นที่หกค่ะท่านผู้ชม ชนเด่น หกตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา ร้องเจ็ดเนาะค่ะอันนี้เป็นหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม สรุป ไปไวๆเลยเนาะค่ะนี่ ชนเด่นที่หกตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมสรุปแล้ว เก้าสูตรเนาะค่ะ ฮอดเก้าสูตรเบิ่งจะมาบ่ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งหลักสิบค่ะท่านผู้ชม หลักสิบ หลักสิบแอดมินก็สรุปให้เนาะค่ะ ชนที่สามเนาะค่ะ แต่ว่าแอดมินมาคิดสูตรดับไหมค่ะท่านผู้ชมดับหลักสิบจะดับชนเด่นเขาก็เอาไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม หลักสิบที่แอดมิน เฮ็ดสูตรดับมาเหลือหกตัวเดียวไหมค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเหลือหนึ่งตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ากะ ก็ถือว่าผิดเนาะค่ะมัน มันไปอยู่หลักหน่วยไหมค่ะ หนึ่งค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ จะ เด่น นี่หลักสิบมีเด่นสามเนาะค่ะชนที่สามสูตรเนาะค่ะร้องหก สองแล้วก็ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยค่ะท่านผู้ชม แอดมินเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ เก้าตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมนี่เด่นเก้าตัวเดียวรอง ศูนย์ เจ็ดแปด หลักร้อยค่ะที่ร้องเนาะค่ะเอา สรุปค่ะท่านผู้ชม สรุปสามตัว สรุปสามตัวบน สิบหกเมษายนเนาะค่ะ เด่นที่สุดก็คือเก้าค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เด่นสุดหลักสิบก็คือสามหลักหน่วยก็คือหกค่ะรองเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าหลักร้อยตัวรองมีศูนย์มีเจ็ดมีแปดค่ะ หลักสิบมีรองมีศูนย์มีสองมีหก ค่ะ จับคู่ตัวเด่นได้สามหกค่ะท่านผู้ชม รองสามเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ จับล้องเนาะค่ะ ศูนย์เอาหลักสิบกับหลักหน่วยจับกันค่ะศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ด หกหก หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แต่แอดมินสรุปแล้วว่าเด่นนี่เก้าสามหกว่าเด่นค่ะท่านผู้ชม ล้องเก้าสามเจ็ด แต่ว่า แอดมินดับหลักสิบสามค่ะท่านผู้ชมถ้าสามดับหลักสิบ แอดมินยานมาศูนย์กับมาหกค่ะหลักสิบค่ะท่านผู้ชมนี่ คันสามตัวนา ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้กับเก้าศูนย์หก เก้าหกหกค่ะท่านผู้ชม กะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่ง ผู้ใดบ่มักบ่ชอบตัวเลขก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปว่าสถิติการคำนวณย้อนหลังนี่ ก็มีถูกมีผิดค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่ง คนมักเลขเนาะค่ะคนมักคำนวณค่ะท่านผู้ชมนี่ เบิ่งแนวทางเลขซื่อๆค่ะท่านผู้ชมเบิ่งหลักลางเนาะค่ะเจ็ดแปดนี่ค่ะ นี่เจ็ดแปดเนาะค่ะ เจ็ดแปดนี่ มางวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่แปดหนึ่ง มาวันที่ สิบหกเมษายนค่ะท่านผู้ชมเอาแขนแขนรถงวดนี้เนาะค่ะ แนวทาง เห็นทั้งสองอันบ่ค่ะเดี๋ยวเอา ให้เห็นสอง เพื่อท่านผู้ชมอยากแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะนี่เอา แอดมินอยากให้เบิ่งแนวทางเลขค่ะท่านผู้ชม สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์เนาะค่ะนี่ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์วันที่หนึ่งเมษาวันที่สิบหกเมษาค่ะ เขากับเดินทางทางเก่าของเขาเนี่ยแหละค่ะหลักร้อยก็เก้า หลักสิบสามหลักหน่วยหกถ้าเป็นเก้าสามหก ถ้าสามม้าเนาะค่ะ แนวทางเลขลางค่ะท่านผู้ชมนี่เก้าศูนย์ สี่ห้า สี่ห้าเป็นลางค่ะท่านผู้ชม เก้าสามหก ค่ะ นี่ แนวทางลางเนาะค่ะนี่ เจ็ดแปดค่ะเพิ่นเดินมานี่สองงวดถ้าเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่สามค่ะ เพิ่นจะมาบอเนาะค่ะ ค่ะให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาค่ะ กะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ค่ะเอาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะเอา หมดเนาะค่ะเอา หมดบ่ค่ะเอา ค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ มีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชค สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ